ใจ
ขออภัยคุณยูริเบเตอร์นะครับ คุณยูริเบเตอร์ครับ เราไม่อนุญาตให้เข้ามาดูได้นะครับ ต้องขออภัยนะ ยกเว้นแอดมินกับทางน้องรักนะครับ ที่เข้ามาร่วมกันบรรยายนะ เอาไว้ถึงถึงเกมที่คุณได้เล่นนะครับ
ค่ะ
สามารถเข้ามาดูได้นะ อ่ะโอเคมาน้องรักกด ready อีกครั้งหนึ่ง
New construction options.
ค่ะ ค่ะค่ะพยายามอ่านทุกคุณโจฉบับบอกว่าน้องรักอ่านทุกอ่านแชทแทนคุณกิตเลยด้วยครับอ่านทุกแชทเลยนะคนจะได้ไม่หาย
Building.
อืม
ค่ะค่ะพยายามอยู่ค่ะถ้าวันไหนรักมาได้รักมาอยู่แล้ว คุณสไนเปอร์บอกว่า ลัคกี้โฮต้องสวดชินบัญชรไปด้วยใครมาแข่ง
Ready.
คนที่
New rally point established.
เฮ้ยพี่พี่ไปอ่านที่พี่ลิแชร์พิมพ์วันนี้ให้รักรักประทับใจม
New construction options.
อืม
ากเป็นการพิมพ์ที่แบบโอ้โหสุดยอดสุดยอดจริง
เอามาคุณโรเล็กนะฮะ
Construction complete.
สีส้มนะครับกาลิซี่แก๊งวันนี้นะครับ
New construction options.
เป็นอิรักนะครับ สีส้มฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี่เป็นคุณกาเมสนะฮะ
Unit lost.
อิรักเหมือนกันสีฟ้านะครับ คุณกาเมสนี่เป็นทีมเหย้านะครับ เกมนี้นะครับคุณกาเมสเป็นทีมเหย้านะคนเลือก map เองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะออกยังไง ดูลักษณะการต่อฐานนะครับ เดี๋ยวลงแร่ตรงนี้ลงแร่ตรงนี้ชัวร์นะครับ
ๆพี่บังบอกว่าน้องรักพอใจที่จะแทะโถส้วมก็ใช่อะค่ะเขาเป็นคนไร้บ้านไม่มีคุณภาพอะค่ะก็ต้องพูดอย่างนี้ละค่ะมันถูกต้องแล้วค่ะเป็นไงมันหน้าปะ <laughs> พี่นครบอกว่าคุณรักดู YouTube ผ่านมือถือหรือคอมครับตอนนี้
Construction complete.
ทำดูทั้งสองอย่างเลยนะคะเพราะต้องอ่านแชทไปด้วยนะคะ
Sold.
คนดูเยอะแต่ไลค์น้อยไปหน่อยอ๋อไปไลค์กันหน่อยนะคะ
อื ม กดไลค์นิดนึงนะครับ
ได้โปรดสงสารสงสารพี่กิตแล้วก็สงสารรักด้วยนะคะ
อืม
รักไหว้แล้วค่ะ
อืมนางเอกเหลือเกิน
คนคุณพานุพงศ์บอกว่าโรเล็กต่อสิบสองโอเค
โอ้โห ต่อเยอะนะฮะสิบสองนี่ต่อเยอะนะ
อืม
เดี๋ยวคดีพลิกเดี๋ยวหมดตัวนะฮะ
อ่า เดี๋ยวเน็ตหลุดนะคะโทรเข้าเบอร์พี่โรเล็กเลยค่ะ
เออ เออเออ
ศูนย์แปดห้าสี่สองสองสามแปดสี่แปดค่ะเป็นไงเบอร์มั่วได้ใจปะน้องพี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเขาโทรไปแล้วไม่เป็นเบอร์ใครก็ไม่รู้เขาจะมาด่าแกนะเดี๋ยวจะบอกให้
อ่านไม่รับนะคะไม่ได้พูด
เออ เออ เราบันทึกไว้หมดแล้วนะฮะ
อ๋อคุณโรเล็กเป็นเต็งกรุ๊ปนี้นะคะเขาบอกจะมีใครเอาแต้มจากคุณโรเล็กได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ เขาเป็นเต็งประจำกรุ๊ป เอ ครับคุณโรเล็ก
กรุ๊ปบีรักเป็นเต็งนะคะ
อืม มาแล้วอุ้ยยกล้อเลย อืมตะแคงแล้วไงต่อ โอ้แหกเลยครับ โอ้แบบนี้ เสียหายครับคุณกาเมศ
Unit ready.
ว่าจะหลัดเกมซะหน่อยครับเจอแมงมุมเข้าครับ
Building.
สร้างใหม่ครับต้องเร่งหน่อยครับ แล้วคุณโรเล็กนี่ก็มาเลยครับสองคันแกก็มาครับแกรู้ว่าทางนี้มีน้อยแน่ครับ ยิงวืดไปดอกหนึ่งแต่ยังดีอยู่ครับสองหนึ่ง
Construction options.
แล้วจะยังไงต่อตาม step ก็ต้องตัดเงินครับตัดเงินเอาชัวร์ต้องตัดเงินครับ
Unit ready.
เงินเป็นสิ่งสำคัญครับ โอ้โห sentry สองอันเราไม่สนครับยิงรถแร่เสร็จหลบถอยฉากออกมา
Unit repaired.
ถอยฉากออกมาครับ
Repairing. Construction complete.
แต่ชุดนี้รถแร่ของคุณ
Building.
โรเอ้ยรถไลโน่ของคุณโรเล็กนี่เยอะแล้วนะฮะ
Unit repaired.
ทำ landscape ตัดต้นไม้
Construction complete.
โอ้แล้วจะเอาไลโน่ไปซ่อมด้วยครับเล่นละเอียดจริงครับไม่ยอมเสียครับ ฝั่งคุณกาเม่นี่พยายามปั๊มเงินครับ โรเล็กนี่รถถังใหม่ๆอีกสามคันมาถึงปุ๊บนี่จะวิ่งเข้าแล้วเห็นเห็นไลโน่มาถอยก่อน ยังไม่อยากชวนทะเลาะครับ รถถังแกเยอะกว่าอยู่แล้วครับเดี๋ยวสะสมครบหกคันเมื่อไหร่ครับ น่าจะมีการบวกถ้าให้แอดมินเดานะครับ มาแล้วครับคันที่สี่คันที่ห้าคันที่หกคันที่เจ็ดคันที่แปดโอ้ย เร็วจังเลยครับเนี่ย แปดคันอย่างรวดเร็วฮะ กาเม่นี่ยังมีสามคันอยู่เลยครับเพิ่งออกมาตรงนี้ครับ แล้วน่าจะรวบรวมกำลังพลแล้วน่าจะลุยเลยครับดูแล้ว ถือว่าตอนนี้กำลังได้เปรียบอย่างมากครับโอ้ยเราเล่นวิธีการ control แบบ โอ้ย split ครับ split แยกยิงครับ เผลอไม่ได้ครับเผลอก็โดนครับฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งพอมาฝั่งนี้ก็ถอยครับ ยิงได้ไปหนึ่งคันครับ จะขึ้นข้างบนหรือเปล่า ขึ้นแล้ว ต้องขยับขยับไหม ได้ไปหนึ่งคันแลกกันไปแมงมุมเข้าโอ้ยไม่ง่ายครับแบบนี้โดนครับ
Building. Building.
โอ้ส่งบริสมาเคลียร์แมงมุมครับ โอ้แล้วออกเป็นโอ้ยสี่นาทีคีรอฟมาครับคราวนี้
Ore miner under attack.
โดนครับแมงมุมเข้าอยู่ครับยิงทิ้งครับมาพร้อมคนมาพร้อมบริส มาพร้อมแมงมุมโอ้ยทับใหญ่
Complete.
ทับใหญ่เลยครับแบบนี้ ถ้าจะ